ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ดาด้าก็พาทุกคนมาชมไร่ข้าวโพดนะคะ ที่ดาด้าได้เคยถ่ายรูปไว้ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะ เป็นพันธุ์ของด็อกเตอร์เป๊ก ด็อกเตอร์เป็กเนาะ พันธุ์พลอยชมพูค่ะ ก็ไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ ดาด้าก็เพิ่งปลูกเป็นครั้งแรก หลังจากที่ดาด้าไม่ได้ทำไร่มาประมาณ สองถึงสาม ปีแล้ว เหตุด้วยเรื่องสุขภาพก็คือหลังนี่แหละค่ะ นี่นะคะ เป็นกระดูกทับเส้น ทำงานหนักๆไม่ค่อยได้เนี่ย อีกไม่นานก็คงจะได้กินแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็นี่ดู หนอนก็เริ่มเข้ายอดแล้วนะคะ ก็ต้องมีขั้นตอนการกำจัดหนอนที่อยู่ในยอดนี้นะคะ ไม่อย่างนั้นก็จะไม่ได้กินค่ะ เช้านี้ก็พามาดูไร่ข้าวโพดกัน เดี๋ยวกลับกล้องให้ดู ค่ะ นี่นะคะก็เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวของดอกเตอร์เป็ก พันธุ์พลอยชมพูนะคะ อร่อยหรือไม่อร่อย เดี๋ยวเวลาโตขึ้นได้กินฝักก็จะรู้กันแล้วนี่นะคะ ไปแล้วค่ะ ดาด้าขอตัวไปทำธุระตอนเช้าก่อนนะ ให้ดูแค่นี้นะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆ ยังมี ถั่วแระญี่ปุ่นอีกนะคะ เดี๋ยวงวดหน้าพาไปดูถั่วแระญี่ปุ่นค่ะ